ก็คอนเทนต์ผมคือสุ่มผลปีศาจได้ผลไหนเอาไป PVP ผลนั้นด้วยครับ แล้วก็ เอ้ย เอ๊ะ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  ยาฮู เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับมังเซอร์ Channel นะครับก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Roblox นะครับใน map Blox Fruits จูจะมาฆ่าผมเหรอไอโมจิน้อยเห็นเวลน้อยอย่างเงี้ยมันห้าวนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 เอ้า ผล Shadow แลกอะไรได้วะคุณดูครับอันนี้คือผมเพิ่งสุ่มได้เมื่อวานนะผลอันนี้เนี่ยคือไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้ผลระดับ rare ขนาดนี้นะครับผล Shadow ใครคิดว่าผล Shadow นะครับมันดีไหมก็ลองคอมเมนต์มานะครับคุณดูครับผมว่ามันไม่คุ้มนะ ไปแล้วน้องมันไม่คุ้มอ่ะพี่ว่า ก็ภารกิจในวันนี้นะครับผมก็มีคอนเทนต์ที่ผมไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่นะครับคือการที่ผมจะทำการเปลี่ยนผลปีศาจนั่นเองนะครับทุกคนครับแต่แล้วนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนผลปีศาจแบบว่าไปซื้อนะครับคือแบบว่าเราอ่ะต้องไปเปลี่ยนผลปีศาจแบบว่าแบบสุ่มเอานะครับคือผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้ผลดีหรือเปล่านะคนดูนะซึ่งคลิปในวันนี้นะครับคอนเทนต์นี้มีชื่อว่า
No.
อะไรจะมาให้อะไรอ่ะโอ้ยผลเริ่มผมก็มีแล้ว และคอนเทนต์นี้ก็มีชื่อว่า มันจะออกกล้องผมทำไมก่อนไอ้ผู้ชายตัวเนี้ย <laughs> ก็คอนเทนต์ผมคือสุ่มผลปีศาจได้ผลไหนเอาไป PVP ผลนั้นด้วยครับเพราะว่าถ้าเราทำคลิปสุ่มผลปีศาจแล้วเออฟาร์มเนี่ยมันก็แบบว่าเราเวลตันแล้วใช่ไหมคือผมก็จะทำการมาทำคลิปนี้นะครับสุ่มผลไหนได้ผลนั้นแล้วก็เอาไป PVP นะครับถึงแม้ผมจะ PVP ไม่เป็นก็ตามเลยครับทุกคน <laughs> เหี้ยคือแบบผม PVP เป็นนะเว้ยใครมีสูตร combo ผลหมัดอะไรดาบอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับใครที่มี skill combo ของตนเองอ่ะก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่าทุกคนใช้ combo อะไรกันนะส่วนผมไม่มีครับทุกคนอันดับแรกนะครับเราก็จะทำการไปเปลี่ยนหมัดนะครับคนดูครับเปลี่ยนหมัดกัน <laughs> อะไรวะเนี่ยนกโดฟามิงโก้ผมมันยกล้อขึ้นได้เฉยเลยด้วยครับสงสัยน่าจะเป็น bug นะครับคนดูครับ bug แห่งการใช้ผล love spam เยอะจน สี่จุดสาม เอ็ม ทุกคน และแล้วนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนหมัดนะครับเป็นหมัดสายฟ้านะครับเพราะผมใช้หมัดมังกรคือคือคลิปนี้ผมจะทำการทำหมัดมังกร วี ทู นะครับแต่ว่าคือผมก็บอกคนดูนะครับใน stream นะครับว่าผมอ่ะสุ่มไป หกสิบเจ็ดสิบ ครั้งเพื่อจะทำการเอาลูกไฟแต่ว่า หกสิบเจ็ดสิบ ครั้งนั้นมันไม่ได้สักครั้งอ่ะโคตรดวงร้ายนะครับอันนี้คือ spoil เลยจ้ะ เราก็จะทำการสุ่มไปนะครับว่าเราจะได้ผลอะไรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนเฮ้ย สุ่มนะสุ่มนะนะทุกคนนะสุ่มนะนะ หนึ่งสองสาม ผลอะไรครับทุกคนผลโอ้โหผลนี้ผมไม่เคยเล่นเลยครับทุกคนอันนี้คือผลนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับคนดูครับอ่ะผมถามคนดูเลยแล้วกันนะใครมีสูตร combo ผลนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะครับคลิปนี้ผมมาเล่นสายผลนะทุกคนนะซาเนี่ยมันดีหรือเปล่าทุกคนก็ลองคอมเมนต์มานะ แล้วก็นะครับใครมีสูตร combo ผลทรายกับอะไรก็ลองคอมเมนต์ให้ผมได้นะครับคนดูครับ ตื้อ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  ลาก่อนนะครับผลเล็บที่ผมเล่นมานานเปลี่ยนเป็นผลทราย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till
ตื้อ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 เป็นการเดินทางที่มันโคตรจะไกลเลยนะครับคนดูครับในการใช้ผลทรายนะครับในการบินไปสู่เกาะเพื่อที่ผมจะทำการไปโลกสองครับเพราะว่าถ้าไปโลกสามเนี่ยคือแบบมีแต่เผ่าปีศาจเผ่ามนุษย์เผ่าอะไรไม่รู้อะทุกคนครับมีแต่คนเก่งๆอ่ะแล้วก็ทำการไปโลกสองนะครับเพื่อไปชิง PVP นะครับหรือว่าเขาจะทำการมาชิง PVP ผมวะผมนี่เล่นผลทรายไม่เป็นเนี่ยคุณดูเล่นครั้งแรกเลยนะเนี่ยแล้วทำไมไม่มีใครมา PVP ผมเลยวะเอ้ยเอ้ยเจอเหยื่อแล้วทุกคน ไอ้สองจุดห้า เอ็ม ว่ะมาหาล่าดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอย่างงี้ปะ เอาผิดตัวแล้วไอ้ตัวโจรนี้มาทำไมก่อนทุกคน เฮ้ยกำลัง combo เป็นเนี่ยกำลัง combo เป็นโอ้โห ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่มาดิมาดิ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือ combo มั่วๆนะครับเพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้จากที่ผมดูนะครับเห็น skill X มันจะแบบดึงขึ้นเลยป่ะผมก็กด skill C เพื่อแบบว่าให้มันเลื่อนมันลดขึ้นทุกคนแบบนี้ประมาณนี้แล้วก็ฟืบแล้วก็ประมาณนี้เมื่อกี้จะกดอันนี้นะแต่ว่าผม skill ไม่มันแบบว่ามันมัน delay ช้าคุณดูครับแล้วก็ผมก็ combo เป็นนี่หว่าหรือเปล่าวะหรือว่าผมไป PVP กับคนที่ไร้ทางสู้เมื่อกี้ขอโทษครับ มามากับผมมากับผมมา ต่อยเป้า ต่อยเป้าต่อยเป้า ต่อยเป้า เออเออ no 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 ปึ๊บปึ๊บ อาเชิบหายไปไหนวะไม่เห็นได้เลยคนดูครับมันทำไงวะ combo เนี่ยคนดู เชิบเชิบอาเชิบ เชิบ อาชูอ้าผลมือมาด้านไหนก่อนผลมือมาด้านไหน ผมกำลังทำการผลผลเวนอมอยู่อ่ะ เดี๋ยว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 หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหสองรุมหนึ่งป่ะเนี่ยสองรุมหนึ่งป่ะเนี่ยทุกคนใช่ป่ะไอ้มันไม่ตีกันน่ะอ๋อมันตีกันอยู่ทุกคนครับโอ้ไม่ไม่ไม่เออ อ๋อนี่ไงไอ้ท็อปไอ้ท็อปหนึ่งก็ว่าอยู่มันตึงๆคนดูครับแล้วนะครับเราก็ตุยไปนะครับเพราะว่าเราจะเล่นผลนี้สายนี้ยังไม่เป็นนะผมว่าผมชื่นชมคนที่ combo เป็นจริงๆเลยผมคิดว่าผลทรายนะครับเหมาะกับการ combo นะครับใครที่มี combo skill combo สูตร combo ก็คอมเมนต์มาให้ผมด้วยนะครับไปรุ่น Blox Fruits ทั้งหลายไปเซิร์ฟอื่นดีกว่าเซิร์ฟพวกนี้มันตึงเกิน <laughs> ท้อจากที่ผมไป PVP มานะครับผมก็ดูจากทรงแล้วนะครับมันจะมีคนมาเอาดาบมาฟันตูดผมทุกคนเอ้ยเดี๋ยว มาดิ มาดิ เฮ้ยมันเปิดฮาคิเกาะทุกคน ไม่นะพาด้วยประเด็น <laughs> อย่างนี้ต้องถอนโอ้ไป วืบโอ้โห ปิด คือมันไม่สามคือมันไม่สามารถเจาะฮาคิได้หรอทุกคนครับไอ้พลังผลเนี่ย มันมันมันเจาะฮาคิไม่ได้หรอทุกคนครับไอ้พลังผลซ้ายอ่ะ ชิบหายแล้วครับทุกคน วืบไม่ อีฮ่า ผมตายแน่ทุกคนครับผมตายแน่ ไอ้เรื่องไปมีอากาศไม่ได้อ้าว ปึ๊บคอมโบมั่วครับทุกคนครับคือมันต้องอยู่เอ้ยผลน้ำแข็งมาทำไมก่อนใจเย็น ถ้ามาควรจะมาตอนที่แบบไม่มีผลพาดิคือแบบว่าถ้าเราหนึ่งกับผลน้ำแข็งมันน่าจะสูสีกว่านะทุกคนนะ คือผลพามันโกงอ่ะ เอ้ยแปลงร่างเป็นพลังมนุษย์เงือกทุกคน เอาแล้วมันมันมันสูดแล้วทุกคนครับมันสูดแล้ว โอ้ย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  เออตายทีผลพระมันมีแต่มนุษย์เงือกจังมาเลยวะทุกคน ไม่ดูคนมีอ่ะเอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่ผลพระหรอเอ้าผิดคนเนี่ยค่ะเมื่อกี้ผิดคนทุกคนครับนึกว่าผลพระมันไล่หวดผมแล้ว คือว่าผมเล่นมาสักพักแล้วนะครับคือผมไม่สามารถฆ่าใครได้เลยนะครับคุณดูครับคือว่า คือผมยัง combo ไม่เป็นเลยคนดูคือแบบมัน combo ยากมากนะกว่าแบบว่าจะกดให้โดนคือว่าคือผลนี้อ่ะเราใช้กลางอากาศไม่ได้ด้วยคนดูครับประเด็นนะคือเราต้องแบบคือเราต้องแบบว่าเล่นในระยะที่แบบว่าเราไม่ยืนอยู่อากาศนะครับเราต้องแบบว่าอยู่บนบกทุกคนครับ เนี่ยเมื่อกี้อ่ะทุกคนไม่ ใครก่อนอ่ะใครก่อนอะไรเงี้ย เอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะมาต่อยผมเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงเหยียดอย่างเกินไปเปล่า น้อง ใครอีกอะทุกคนมาเล่นหมัดต่อยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต่อยเกินไป เอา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  อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้สี่จุดสองเลยคือมันต่อยผมแล้วผมก็ตุยอะไรครับนี่ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าผมจะโดน แค่หมัดต่อยตายนี่ครับคุณดูครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับที่ผมโดนหมัดต่อยตายด้วยครับ ผมเป็นการเล่นผลนี้ที่มันยากมากจริงๆเลยทุกคนครับสุ่มผลอะไรเล่นผลนั้นคือผมไม่เคยเล่นผลนี้ไงพอแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งเร็วจังวะไม่ได้พี่วิ่งเร็วกันไปเป้าเขาเผามิงหรือเปล่าเอาเผามิงทุกคนครับอะไรอ่ะโดนต่อยตายอย่างเงี้ยเลยไอ้ เฮ้ย เกินไปเป้า เกินไปเป้า ไอ้เงินไปเป้าฮะ โอ้ เฮ้ยใครวะเนี่ยทำไมมีเยอะจังวะ อ้าอ้า อ้าว เฮ้ยมึงไล่ตบกูอย่างงี้เหรอมึงไล่ตบกูอย่างงี้เหรอดูคงดูคงจะด่าผมว่าไอ้เหี้ยมึงคนดูสตรีมเมอร์เกมเมอร์คนนี้มันไก่วะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ก็โดนตบตายเหมือนกันเหรอทุกคนเราโดนตบตาย เนี่ยมันใช้แค่เนี้ยครั้งนี้แหละ ครั้งนี้แหละถ้าผมตายครั้งนี้ทุกคนด่าผมว่าไก่ได้เลยทุกคน ผมอนุญาตมาดิ จริงจังแล้วจริงจังแล้วทุกคน โอ้
Are you?
โอ้ โอ้
I bet he's not recording. Are you recording, Trickshot?
โมจิดูครับล่าโมจิกันมาไปล่าโมจิกันคนดูครับหรือว่ามันจะมาล่าผมวะไอโมจิ ไอโมจิมึงเก่งแค่ทำร้ายผานี่เหรอ เอ๊ะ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  ยาฮู ท้อเปล่าดูครับเล่นไปสักพักเลยนะครับว่าผมคิดว่าคลิปนี้ก็ท้อเหมือนกันนะเว้ยคือผมก็ไม่สามารถ PVP ได้เลยครับทุกครับแบบว่าใช้ skill ใช้ combo ก็ไม่ได้เลยนะครับคนดูครับบอกเลยครับว่ามันก็ยากมากเลยครับในการเล่นผลทรายเนี่ยผมคิดว่านะครับใครที่เล่นเป็นเนี่ยคือแม่งโคตรเก่งเลยเว้ยในการเล่นผลทราย combo เนี่ยคนดูครับก็สำหรับใครนะครับที่รู้ combo ผลทรายหรือว่ามี combo ที่ตัวเองชอบนะครับก็ลองคอมเมนต์มาให้สูตรกันได้นะครับคนดูครับเฮ้ยคลิปนี้ผมโคตรเหนื่อยเว้ยคนดูครับไม่รู้อะไรเลย <laughs> ท้อจ้าจ้า เอ้ยพามาจากไหนจะทำการ PVP โอ้ <laughs> พอดีกว่าคลิปนี้ผมโชว์ขี้กากขี้กายขี้ก้างตายมาหลายช็อตแล้วนะครับก็ดูครับก็เอาไว้ว่านะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อยากให้พี่ทำคลิปแบบก็คอมเมนต์มาเลยครับพี่ก็ท้อแล้วนะครับกับการเจอพลังอะไรเจอโดนดุมสกรรมแล้วก็โดนฆ่าอย่างอนาถด้วยครับก็เอาไว้ว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับคนดูครับก็ขอตัวลาก่อนไปนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับทุกคน see you again เจอกันครับผม